ค่ะนี่คือตะไคร้หอมที่เก็บมาจะเอาไปทำรังไก่นะคะตะไคร้หอมป้องกันไรไก่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พอดีมีไก่มาจะทำคอกไก่ ป้องกันพวกไรนะคะเลี้ยงแบบอินทรีย์ค่ะไม่ใช้เราจะไม่เน้นใช้ยา วันนี้รับไก่มาใหม่สิบตัวนะคะไก่ไข่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะตัดมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ เอาใส่ในตรงนี้เลยค่ะตรงที่เราจะทำรังให้เลย เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะเป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะไปมัดนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งรังค่ะให้สองรังค่ะ ทำจาก ตะไคร้หอมนะคะป้องกันไรไก่ค่ะ ไก่ สิบตัวทำรังให้สองรังรับมาใหม่นะคะคอยดูนะคะพรุ่งนี้ว่ามันจะ ไข่ให้กี่ลูกค่ะ ไก่นะคะ ไข่ได้สามลูกค่ะนี่ก็รังอินทรีย์เรานะคะรัง เอ่อป้องกันไรเราเราเอา เอ่อ ตะไคร้หอมมาทำรังไก่นะคะเห็นไหมคะ